คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงกับตู้กาชาใหม่ 2 ตู้นะครับ เป็นตู้หุ่นเก่านะ ที่เคยออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็วนออกมาให้เราได้กดกันนะครับ ตู้แรกเลยนะครับผมขอแนะนำนะ ก็คือ กาชาการกลับมาของ unit limited นะครับ ตู้นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์เฉพาะ Double O เท่านั้นนะครับผม ส่วนตู้ที่ 2 นะ ก็จะเป็นการ ตู้นี้ชื่อว่านะครับ กาชารับรอง Pick Up Unit Super 4 ดาวที่ยังไม่ได้นะครับผม สองตู้นี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดทีละตู้กันเลยนะครับผม เริ่มจากตู้ Double O ก่อนเลยนะครับ ตู้ Double O นี้นะครับผม ในนี้นะ รายละเอียดของหน้าตู้นะครับ เขาเขียนว่า เมื่อคุณกดตู้ เพชรร้อย เพชร100ที่4นะครับ ร้อยที่4นะ4 6 8 12นะครับผม นี่เลยนะที่เขาเขียนอยู่นะ4 6 8 12นะครับ ขอย้ำอีกที จะมีการการันตีว่าจะได้หุ่นหน้าตู้แน่ๆ1ตัวนะครับ อันนี้ก็บอกไว้นะครับผมแล้วก็ ในตู้นี้เนี่ยจะมีตั๋วเลือกหุ่นด้วยนะครับ ตั๋วเลือกหุ่นเดี๋ยวเราทดกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคสติกเกอร์นะครับผมเขาก็บอกว่าเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะครับ คำนี้นะ จะนิยาม ให้กับตู้ที่ กดแล้วเมื่อได้4ดาวจะตรงปกนะครับจะตรงปกก็คือจะมีหุ่นที่เนี่ยโผล่มาอยู่หน้าตู้นี่แหละนะครับผม ก็คือตรงปกนั่นเองนะครับ ต่อมานะสติกเกอร์ต่อมาก็คือพิมพ์เขียวคูณ2นะครับแล้วก็เหรียญรีพอยต์คูณ2ด้วยนะครับผม เอาละเรามาดูรายละเอียดกาชากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ รายละเอียดกาชานะครับผมกลุ่มปกติกลุ่มกดเพชร10เม็ดนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม จะเห็นว่า4ดาวนะครับผมจะมีแต่เฉพาะซีรีส์ Double O เท่านั้นนะครับ มีหุ่น limited อยู่3ตัวนะครับ คือX Tier Repair นะครับผมมาพร้อมกับท่าไม้ตายที่2นะแล้วก็Double O Seven Sword นะครับผม7ดาบแดงนั่นเองนะก็มาพร้อมกับท่าไม้ตายที่2นะครับสุดท้ายก็คือ Double O XN Riser นะครับมาพร้อมกับท่าไม้ตายที่2เช่นเดียวกันนะครับ จะมีหุ่นเกลือด้วยนะครับผมหุ่นเกลือจะมีทั้งหมดอยู่6ตัวนะ ก็จะเป็นทีมโทเน่นะครับแล้วก็ทีมของ Double O นั่นเองนะครับ ต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นเกรด3ดาวนะครับ ก็จะเห็นว่า3ดาวเนี่ยก็จะมีแต่เฉพาะ Double O นะของ Double O Series เท่านั้นนะครับ3ดาวแล้วก็2ดาว มีแต่เฉพาะ Double O จริงๆนะครับ ตู้นี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมาสนับสนุนกับอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ที่วนกลับมานั่นแหละ อ่ะกลุ่มแน่นอนนะครับ คือกลุ่มกดเพชร100นะครับผม ก็ตามนี้ครับ อ่ะ ชัดเจนเลยนะครับ ตู้ไม่ตรงปกครับ พอเรากดเพชรกดมาดูกลุ่มแน่นอนนะ จะเห็นว่ามันจะมี4ดาวเข้ามานะครับ แล้วก็มี3ดาวเข้ามาแซมด้วยแปลว่าตู้นี้จะมีโอกาสที่เรากดแล้วอาจจะไม่ได้4ดาวเลยนะครับ3ดาวโผล่เข้ามาแทนก็เป็นไปได้ นะครับผม ฟันธงเลยนะ ตู้นี้ ไม่ตรงปกครับ ตู้นี้ไม่ตรงปกนะครับ แล้วก็อย่าไปเชื่อมันเลยไอ้สติกเกอร์ที่บอกว่าเพิ่มโอกาสได้4ดาวอย่างสูงนะครับโกหกทั้งเพ เพราะมันมีโอกาสได้3ดาวด้วยนะครับ เอาละเราไปดูของแลกของแถมกันนะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ พอเราดูเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลือกกันนะครับผม มา วับมาเร็วเร็ว ช้าช้า เป็นอะไรไม่รู้นะช่วงนี้เนี่ย เริ่มช้าๆหน่อยนึง อ่ะเรามาดูกันนะครับผม อ่ะเริ่มจากแผ่นเกียรติคุณนะครับ แผ่นดาวม่วงนะ ดาวม่วงนะครับผมจะเห็นว่ามีแต่ดาวม่วงของ ซีรีส์ Double O นะครับหุ่นหน้าตู้ทั้งนั้นเลยนะครับโอเคจบไปแล้ว ต่อมานะครับนักบินเสริมนะ นักบินเสริมก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีแต่ของนักบินซีรีส์ Double O นั่นเองนะครับ รหัสปลดล็อกก็คือ ใบปลดนักบินเสริมนะครับ ใบปลดนักบินเสริมก็เหมือนกันครับมีแต่เฉพาะหุ่นหน้าตู้นะครับของซีรีส์ Double O ถัง EN ครับเช่นเดียวกันถัง EN ก็จะเป็น EN เฉพาะหุ่นนะครับของซีรีส์ Double O นะหน้าตู้นะครับแล้วก็ EN อเนกประสงค์นะครับผมอื่นๆนะครับ อันนี้นะครับผมจะมีตั๋ว เลือกหุ่นนะครับจะมีตั๋วเลือกหุ่นนะราคา200นะครับผมแล้วก็มีกล่องเวอร์ชัน14นะครับกล่องอัพ skill เต็มนะ ใบ re-skill ดาวม่วง3ดาวขึ้นไปนะครับแล้วก็แบบธรรมดานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญตานักบินเสริมเลเวล2นะครับผม โอเค เห็นแล้วชัดเจนแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเลือกกันดีกว่านะครับว่าตัวเลือกมันมีอะไรกันบ้างนะสำหรับ ตู้ของซีรีส์ Double O นะครับ ไปที่แจ้งเตือนครับผม แล้วก็ ดูตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเลื่อนมาดูนะครับเลื่อนปั๊บมา ยาวนิดนึงนะ อันนี้คือรายการตั๋ว กาชาเลือก4ดาวนะครับ จะเห็นว่าก็จะมีแต่ซีรีส์ Double O เท่านั้นนะครับผม จะมีแต่ซีรีส์ Double O เท่านั้นซึ่ง ในนี้เนี่ยมันไม่มี Double O XN นะ ไม่มี Double O XN ไม่มีRepair มีไหมเนี่ย ก็ไม่มีนะครับ Repair ก็ไม่มีSeven Sword ก็ไม่มีนะครับ7ดาบแดงนั่นเองนะไม่มีเหมือนกันนะครับ ผมกล้าฟันธงเลยนะว่า เมื่อกี้เนี่ยเราดูราคาคือ200ใช่ไหม ราคาเอาตั๋วเลือกนะครับคือ200เพชรนะ ซึ่ง ในเนี้ย มันไม่มีหุ่นใหม่เลยไม่มีหุ่นที่ พอที่จะเอาไปสู้กับใน arena เลยนะครับแล้วก็ไม่มีหุ่นตัวไหนที่ สามารถเอาไว้เล่นอีเวนต์ในภายภาคหน้าได้เลยนะครับผม ฟันธงเลยครับว่าตั๋วโคตรไร้ประโยชน์นะครับ ตั๋วไร้ประโยชน์ไม่พอนะ ตู้อ่ะ จะหวังว่าจะเอา4ดาวเนี่ยก็ยังยากเลยขนาดว่า100เพชรอ่ะยังมีโอกาสได้ หุ่น3ดาวเลยนะครับ ผมฟันธงเลยนะตู้นี้นะครับผมกาก อย่ากด ถ้าหากว่าผู้เล่นไม่ใช่ คนที่ชอบ สะสมหุ่นนะครับหรือว่า เห็นแล้วว่าเอ้ยอยากอัพดาวม่วง นะครับผมอยากอัพดาวม่วงหุ่นในเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป้าหมายไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ อย่าไปเอานะครับตู้นี้อย่ากดเลย นะครับ ผู้เล่นจะกดตู้นี้ก็ต่อเมื่อต้องการหุ่นดาวม่วงนะครับผม ในเนี้ยมันมีดาวม่วงให้นะครับแล้วก็มีนักบินเสริมให้นะครับผมแล้วก็มีใบปลดนักบินเสริม ของหุ่นให้นะครับ ถ้าผู้เล่นต้องการ3อย่างเนี้ยผมแนะนำครับ กดเอาพอที่จะได้แลกของ นะครับผม แต่ ไม่ควรกดเอาตั๋วเลือกนะครับเพราะตั๋วเลือกไม่มีหุ่น limited หุ่น Double O ที่จะเอาไว้ใช้ใน arena หรือหุ่น Double O ที่จะเอาไว้ใช้ในอีเวนต์ไม่มี นะครับ อย่าเอาเลย ขอย้ำนะ ถ้าต้องการดาวม่วงนะครับของหุ่นหน้าตู้นะหรือนักบินเสริมนะครับหรือใบปลดนักบินเสริมนะครับผม เอาเลยครับเต็มที่แต่ถ้าจะเอาตั๋วหรือจะหวังว่าจะได้หุ่น นะครับอันนี้ค่อนข้างเสี่ยง ตั๋วนี่ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันมีแต่หุ่นกากๆนะครับผม ไม่สามารถใช้ได้จริงในปัจจุบันแล้วนะ โอเคนะครับจบไปแล้วนะ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงอีกตู้หนึ่งนะครับผม ตู้นี้เนี่ยจะค่อนข้างแปลกประหลาด ใช้คำนี้ดีกว่านะค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับผม หน้าตู้นะครับผมหน้าตู้เนี่ยเขาก็บอกว่า จะมีหุ่น limited นะตั้งแต่ 2020 นะครับถึง 2021 นะ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ มกรา2020 เลยนะจนถึงเดือนมกรา2021 ก็คือ 1 ปีนะครับผม จะมีหุ่น limited ออกมานะครับ โดยที่เขาการันตีว่า หุ่น limited ที่ออกมาเนี่ยจะเป็น unit ที่ไม่เคยได้มาก่อน นะครับผม เขาบอกมาอย่างนี้เลยนะ จะเป็น unit ที่ไม่เคยได้มาก่อนแล้ว ถ้าเรากดได้นะครับ จะยัดเลเวลเต็ม max แล้วก็อัปเกรดเป็น 6 ดาวให้ด้วยนะครับผม สติกเกอร์นะครับผมเขียนว่า สามารถกดได้ 3 ครั้งต่อผู้ใช้เท่านั้น นะครับตู้นี้กดได้แค่ 3 ครั้งนะ ต่อมานะครับผมพิมพ์เขียวคูณ 3 นะครับพิมพ์เขียวนะ ถ้าหากว่าได้หุ่นซ้ำนะครับจะได้คูณ 3 แปลว่า ถ้าเขาบอกมาอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีโอกาสจะได้หุ่นซ้ำนะครับผม ถัดมานะครับผมรับรองว่า unit ที่ยังไม่ได้นะครับ1ตัว มีการการันตีด้วยนะว่าจะได้หุ่น limited ที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ1ตัวนะครับผม อันนี้เขาบอกว่า limited ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่า unit ที่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ถัดมานะครับบอกว่าจะอัปเกรดให้เป็น6ดาวให้ด้วยนะครับแล้วก็เลเวลเต็ม max ให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนะครับคือจะได้เหรียญ repoint คูณ2นั่นเองนะ บอกไว้ก่อนนะตู้นี้ใช้เพชร200นะครับในการกด1ครั้งนะครับผม แล้วก็ ครั้งแรกนะครับ200เพชรครั้งแรกนะ จะได้ของแรกของแถมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะตั๋วรางวัลนะครับจะได้อยู่ที่150นะครับ แต่ ครั้งที่ 2แล้วก็กดครั้งที่3จะได้ อย่างละ100เหมือนเดิมนะครับ ก็แปลว่ารวมกันก็จะได้อยู่350นะ ซึ่งราคามันก็จะเท่ากับ เพชร ไหม เดี๋ยวนะ ราคาเท่ากับ ดาวม่วงอ่ะ1ใบนะครับประมาณนี้นะอ่ะเรามาดูรายละเอียดกาชากันนะครับ รายละเอียดกาชานะครับผมกลุ่มปกติช่างหัวมันนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาบังคับให้กด200นะ ก็ เราไปดูที่กลุ่มแน่นอนกันเลยดีกว่านะกลุ่มแน่นอนก็คือกด ปุ่ม แน่นอนคือปุ่มเพชร200นั่นเองนะครับผม เพชร200นะครับอันนี้คือจะการันตีว่าจะได้หุ่น แน่ๆ1ตัวนะครับโดยที่ ไม่ซ้ำนะ ถ้าหากว่าเรากดนะครับ เขาการันตีเลยซึ่ง ในหน้ากลุ่มแน่นอนนะครับผมจะ มี เขาเรียกอะไรอ่ะมี mobile suit ที่ เรายังไม่เคยได้อ่ะจะโผล่ออกมานะครับซึ่งหน้านี้มันจะ มีไม่เหมือนกันนะครับตามแต่ละ ID ของผู้เล่นนะที่ขาดหุ่นนะครับซึ่งของผมอ่ะณเวลาเนี้ยจะขาดอยู่8ตัวนะครับ ตอนนี้ผมขาดแค่8ตัวนะ ในตู้นี้นะครับมันก็จะโผล่ออกมาเท่าที่เห็นอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ ตู้นี้เนี่ยกดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเรากดเพชร200เนี่ยมันจะออกมาทั้งหมด11ตัวใช่ไหม ตัวที่11เนี่ย จะเป็นตัวที่อยู่ในหน้ากลุ่มแน่นอนนะครับตรงนี้นะ ซึ่งเป็นการการันตีว่าจะได้หุ่นที่เราไม่เคยได้แน่ๆนะครับผม ส่วนอีก10ตัวที่เหลือ มันจะมาอยู่ในโซนกลุ่มปกตินะครับซึ่งในเนี้ย ก็จะเห็นนะว่ามันไม่ใช่มีแค่หุ่น4ดาวแต่มันจะมีหุ่น3ดาวด้วยนะครับ3ดาว2ดาวแล้วก็1ดาวด้วยนะครับ อีก10ตัวเนี่ยมันจะโผล่ในหน้านี้นะครับผม แต่ตัวที่11นะครับ จะโผล่ในหน้ากลุ่มแน่นอนนั่นเองนะครับผมก็เป็นการการันตีนะว่าจะได้หุ่นแน่ๆ1ตัวนะครับหุ่นที่เรายังไม่เคยได้นะ ตู้นี้เนี่ยผมค่อนข้างสนับสนุนนะครับ สำหรับ ผู้เล่นมือใหม่นะ สำหรับผู้เล่นมือใหม่เพราะว่ามันเป็นการการันตีว่าคุณจะได้หุ่นแน่ๆนะครับผม ง่ายๆอ่ะอวยให้กับผู้เล่นมือใหม่เลยแหละตู้นี้นะครับผมแต่มันต้องใช้เพชร200อ่ะในการกดนะครับ ก็ชั่งใจกันดูดีๆนะ อ่ะ มา ทีนี้ เรามาดูของแลกของแถมกันดีกว่านะว่าตู้นี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ชัดเจนนะ มาที่ดาวม่วงกันก่อนนะครับโอเค ดาวม่วงนะครับผมก็จะเห็นว่าเราจะ เห็นว่ามีแต่หุ่น limited ทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ เดือนมกราปี 2020 นะ มาจนถึงเดือนมกราปี 2021 นะครับผม ก็ตามนี้ นะครับ ถ้าใครต้องการดาวม่วงก็อย่าลืมนะ ตู้นี้นะครับ ถัดมานะครับผมใบปลดนักบินเสริมนะครับ อันนี้ก็ตามนี้แหละครับ แล้วก็ถัง EN เฉพาะหุ่นนะครับ และถัง EN แบบอเนกประสงค์นะครับแน่นอน อื่นๆนะครับผมอื่นๆก็จะมีใบ reskill ดาวม่วง3ดาวขึ้นไปแล้วก็แบบธรรมดานะครับ ต่อมาก็จะเป็น เหรียญตาปลด เหรียญตาของนักบินเสริมเลเวล2แล้วก็เลเวล1เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับตู้ที่แล้วเลยนะครับ โอเคก็ สำหรับตู้นี้นะครับผมเหมาะอย่างยิ่งกับผู้เล่นที่ ต้องการหุ่น4ดาวอ่ะ แล้วเป็นหุ่น4ดาวแบบ ตัวเก่าด้วยนะครับซึ่งตัวใหม่ก็มีนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ตัวใหม่ก็มีนะครับผม ตัวใหม่จะเป็นตัวไหน อย่างนี้นะครับผมนาราทีฟตัวนี้นะครับนาราทีฟ C Pack ย้อมนะ อย่าลืมนะตัวนี้สามารถเอาไปเล่นใน อีเวนต์ raid บอสได้นะครับถ้าไม่ตายที่2เขาเอาไว้จัดการบอสนะครับผม แล้วก็มี ตัวไหนนี่ครับผม อันนี้นะ คอสโบน X0 นะครับตัวนี้ก็เพิ่งออกมาเพิ่งออกถ้าไม่ตายที่2มานี่เองนะครับผม ถ้าไม่ตายที่2เขาก็จะเป็นการปั่น chain นะ ปั่น chain แล้วก็ฟื้นฟู EN นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีการฟื้นฟู EN ด้วย แล้วก็มีแฟนทอมกันดั้มด้วยนะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะถ้าไม่ตายที่1นะครับผม สำหรับตู้นี้นะครับผมเหมาะสำหรับ ผู้เล่นมือใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่มีการขาดหุ่น limited เยอะๆนะครับตู้นี้เนี่ยผมบอกเลยถ้ากดไปอ่ะแล้วมันได้4ดาวอ่ะมากกว่า6ตัวนะครับผม ในตู้นี้นะ ผมถือว่ามันคุ้มนะครับผมเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันใช้200เพชรในการกดนะครับแล้วมีการการันตีว่าจะได้หุ่น limited หุ่นที่ยังไม่เคยได้1ตัวใช่ไหมแต่ถ้าเรากด1ครั้งอ่ะ ที่ใช้200เพชรแล้วได้4ดาวมา2ตัวนะครับ3ครั้งเลยนะอย่างละ2ตัว2ตัว2ตัวเป็นรวมกันเป็น6ตัวขึ้นไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับสำหรับตู้นี้นะแต่ มันจะไม่คุ้มกับผู้เล่นเก่าที่มีหุ่น ครบแล้วนะครับ อันนี้จะไม่คุ้มนะ ตู้นี้เนี่ยเขาออกมาเพื่ออวยผู้เล่นมือใหม่นะครับผม ถ้าหากว่าผู้เล่นมือเก่าก็อาจจะไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้นะครับสำหรับตู้นี้นะแต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะกดไปแล้วไปเอาตั๋วของแลกของแถมนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็จะเป็นกรณีเดียวกับ ตู้ WO นะครับ ซึ่งตู้ WO ก็ไม่คุ้มเหมือนกันครับ จะเอาตั๋วทำไม นะครับจะเอาตั๋วเลือกหุ่นทำไมเพราะว่าตั๋วเลือกหุ่นเนี่ย มันไม่มีหุ่นอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ ตู้นี้ก็มีโอกาสที่จะได้หุ่นเกลือด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้หุ่น3ดาวด้วยมันจะเป็นตู้ไม่ตรงปกนะ สำหรับตู้นี้นะครับตู้ WO นะ มันเป็นตู้ไม่ตรงปกนะครับผม แต่ถ้าต้องการเอาของเอาตั๋ว ไป แลกพวกดาวม่วงพวกปลดช่องนักบินเสริมหรือนักบินเสริมเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับผม ส่วนเหมือนเดิมนะครับตู้นี้ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับหรือผู้เล่นที่ยังขาดหุ่นในหลายตัวอยู่นะครับตู้นี้เนี่ยก็จะคุ้ม ถ้าหากว่าผู้เล่นต้องการจะกดนะครับผมขอให้กดแบบชาญฉลาดนะครับ ไม่กดก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมการที่มี ตู้แบบนี้โผล่เข้ามานะครับ แน่นอนครับผมว่า มันเหมือนการตัดกำลังเพชรอะไรสักอย่างนะครับแล้วตู้หน้ามันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับผม คิดให้รอบคอบก่อนที่จะกดนะ ขอย้ำนะครับ โอเคขอให้มีความสุขกับเกมครับ